งั้นช่วงนี้มีงานอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้ก็มีละครนะครับมีละคร2เรื่องนะครับก็มีซิทคอมนะครับมือปราบมหาเฮียนตอนนี้ก็ on air แล้วนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ 11 โมงนะครับ 11 โมงครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ถ่ายอยู่ก็มีอสูรน้อยในตะเกียงแก้วนะครับภาค3ครับ
พี่แตงค่ะมีประเด็นว่าไปมีเด็กกุ๊กกิ๊กกับน้องดัชชี่ชื่อ
รุ่นน้องชื่อน้องเฟิร์น
<laughs> นานแล้วครับ
อ่า
<laughs> เรื่อยๆครับ
อ่า
ตอนนี้ก็เป็นพี่น้องกันครับก็ไม่ได้คืบหน้าไปมากกว่านี้แล้วล่ะครับ
มีโอกาสจะพัฒนาไหมคะ
ถ้าตอนนี้น่าจะไม่แล้วล่ะครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันครับยังคุยกันได้เหมือนเดิมครับ ยังน่ารักเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
คุย
ค่ะ
คุยกันแล้วรู้สึกคลิกแบบโอเคอะไรอย่างงี้ไหมคะกับน้องเฟิร์น
จริงๆผมก็โอเคนะครับเพราะว่าตัวเราอ่ะเราเป็นคนแบบ เราเป็นคนชอบอยู่คนเดียวครับแต่เวลามีใครที่เราชอบแบบเข้ามาชวนเราคุยหรือแบบเข้ามาอะไรเงี้ยเราค่อนข้างที่จะ happy ครับ
แต่ตอนนี้ส่วนตัวเอง
ตอนนี้ก็ ยังครับยังไม่มีครับยังไม่รีบเลยครับ
โสดอยู่
โสดครับ ต้องร้องเพลงของอะไรนะของโอลิฟอ่ะ
เห็นบอกว่าเต็งหนึ่งช่วงนี้ใจเย็นมากเพราะเป็นเพราะเข้าวัดบ่อยหรือเปล่า
แก่แล้วหรือเปล่า คนเราอายุมากขึ้นนะพี่ <laughs> โอ้โหพูดเป็น พ่อพามเลย ก็ไม่หรอกครับก็โตขึ้นมั้งครับแล้วก็ อะไรคิดจะทำอะไรก็ต้อง นิ่งๆขึ้นเลยครับ
เข้าวัดทำบุญบ่อยขึ้นนะคะ
โอ้บ่อยมากครับ หลายๆอย่างครับ คุณแม่อยากด้วยแล้วก็ มีคนแนะนำอะไรเงี้ยฮะว่าช่วงนี้เนี่ยทำบุญเยอะๆดีกว่านะอะไรเงี้ย
ด้วย
เสริมดวงอะไรเงี้ย
เสริมดวงด้วยอายุอะไรอย่างงี้ไหมคะหรือว่ายังไง
กำลังจะเข้าเบญจเพสมั้งครับ ก็เลย ก็เชื่อนะครับก็เลยอยากทำด้วยแล้วก็ทำบุญนะครับมันก็ไม่ได้เสียหายอยู่แล้วก็เลย ไปทำบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
มีคนทักอะไรเรามาไหมคะเราถึงแบบต้องไปทำบุญ
มีถึง
มีคนทักครับก็เป็นแบบเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เรานับถืออะไรเงี้ยเหมือน ก็ประมาณทักประมาณว่าปีนี้เนี่ย เราจะเงียบมากอะไรเงี้ยแต่อยากให้ทำบุญเยอะๆอะไรเงี้ยครับแล้วถ้าทำบุญเยอะๆหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวปีหน้าจะรุ่งเรืองมากอะไรเงี้ย
ในเรื่องของการทำงาน
ในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรเงี้ยครับ
ปกติเชื่อในเรื่องของหมอดูไหม
โอ้ผมเชื่อทุกอย่างเลยครับแต่มันก็เป็นเอาเขาเรียกว่าเอามาปรับใช้กับชีวิตนะครับบางอย่างที่มันไม่ไหวที่จะทำบางทีเราก็อาจจะทำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า บางอย่างที่เราพอจะทำได้เราก็ทำอะไรเงี้ยทำบุญ แนะนำให้ไปทำบุญกับเด็กกำพร้าหรืออะไรเงี้ยเราทำได้เราก็จะทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าเพื่อความสบายใจของ
ใช่ครับเพื่อความสบายใจแล้วก็ เพื่อทุกๆอย่างอ่ะเพื่อหน้าที่การงานเพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า
มีถึงขนาด
ทำความดี
มีถึงขั้นแบบทำบุญแบบสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างงี้เลยไหมเอ่ยรับเบญจเพส
ดินสายไหว้พระ
ตอนนี้ยังไม่ได้ขนาดนั้นครับเพราะว่ามันยังเพิ่ง24มาได้ยังครึ่งปีอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็พยายามปรับตัวหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นแบบ เขาทักให้ตัดผมสั้นผมก็ตัดนะครับแค่นั้นเองครับไม่ได้เชื่ออะไรเยอะ
อ่า
ไม่ได้ใช่
มันต้องระวังตัวมากขึ้นไหม
<laughs> อะไร ใช่ครับ
อายุขนาดนี้แล้วไม่คิดที่จะ มีผู้หญิงเป็นจริงเป็นจัง
อย่าไปรีบดิพี่ใช่ไหมครับ
อ่า
ยังไม่รีบใช่ไหม
ไม่รีบครับแล้วก็ผมเชื่อว่ามันก็ทุกคนนะฮะ
เป็นเพราะว่าทางช่องมีผลด้วยหรือเปล่าผู้ใหญ่ทางช่องมีสั่งห้าม
อืมไม่ครับ ช่องค่อนข้างที่จะไม่ซีเรียสเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็ ให้การดูแลเรื่องงานซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
แล้วตัวเรามีกลัวเรตติ้งตกหรือเปล่าถ้าเกิดที่จะคบใครสักคน
เออไม่นะครับไม่กลัวครับ ก็ดีเหมือนกันครับก็นิ่งๆบ้างก็ดีเหมือนกันครับ แต่ว่าพอนิ่งไปก็บางทีก็ ไม่มีข่าวผู้หญิงก็เดี๋ยวก็โดนเมาส์อย่างอื่นอีกก็ไม่เป็นไรครับผมก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันก็ เป็นเรื่องของวงการอะเนาะอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่เป็นไรครับเรื่อย
กับน้องเฟิร์นนี่คุยอยู่คนเดียวไหมคะ
ๆครับเรื่อยๆครับ
เอ็มบอกว่าจะทำธุรกิจกับครอบครัวเล็กๆด้วย
<laughs> อ๋อใช่โอ้ยพี่น่ารักมาก ก็กำลังดูกับคุณแม่ครับก็อยากทำธุรกิจร่วมกับคุณแม่อะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่จะเกษียณแล้วอะไรเงี้ยครับ
ทำอะไรเอ่ย
เป็นธุรกิจอะไร
เป็นร้านขนมอะไรเงี้ยครับ ก็ปรึกษาหลายๆคนแล้วทุกคนบอกว่ามันค่อนข้างที่จะ ทำง่ายหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ชอบกินอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น ธุรกิจที่เราทำแล้ว เราจะได้กินเองด้วยอะไรเงี้ยครับผม
แล้วเรามีส่วนช่วยอะไรในธุรกิจนี้บ้าง
ทุกอย่างเลยครับ
อืม
ก็ทำเองตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยตั้งแต่ดูวัตถุดิบตอนนี้ก็เริ่มหาทำเลเริ่มอะไรเงี้ยเริ่มคุยเรื่องธุรกิจกับคุณแม่เริ่มอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วเป็นฝีมือเต็งเองหรือเปล่าคะหรือว่าไม่ใช่
โอ้ยจะขายไม่ได้แล้วสิ ก็เป็นอาจจะเป็นหลายๆหลายๆคนนะครับแต่คงไม่ใช่ผมอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าช่วยชิมดีกว่า
ใช่ครับถนัดกินมากกว่าถนัดทำครับผม